สบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนสมองสุบอนที่ติดตามรับชมส่องน้องนัดเนาะ วันนี้น้องนัดก็ได้มาขายของอยู่ตลาดนัดพี่น้องเลย มาขาย มีเทาแล้วก็ กุ้งเนาะ
สตาร์
มากับสนีป่า พี่น้องตลาดนัดยามแมลงพี่น้อง เอา ก็มาพ่อน้องแคทพี่น้อง
สั่งกันใส่หลายๆโลด
นะสาว
ใส่เบิดกระตานั่น
อยากมา
พากันได้ยังไงคือคิวนะแท้ หืม
สบายดีห่อหนึ่ง
คือว่าไปบ้านโพน
สบายดีขนมอันโพนไปแล้วก็มาตลาดต่อ
ได้ขนม
โอ้มันเด็ด
ฮอนเดด นางสาลาได้พี่สั่ง
สวัสดีพี่น้อง ที่สุดไปผ่านมาจ้า
เดี๋ยวใส่พี่น้องเบิ่งว่ามีหยังแหน่ของขายเนาะตามตลาดเดี๋ยวสิย่างเลาะไปเบิ่ง
ตรงอะไรทำ บ่ยังว่าโอ้ย
ถุงหนึ่ง20 บาท20 บาทบ่
อยู่ไร
อืม
ไม่กินเท่าหรอคะ
<laughs> หมูแดงกับไข่แหละเนาะ กำลังไข่หมูแดงก็ได้ อันนี้เป็นตลาดนัดยามมื้อแลงพี่น้องมีแต่วัน อันนี้เป็นตลาดนัดยามมื้อแลงวัน หยังวะวันคาน <laughs> เว้ายากแท้เด้ สายเขียวของโตบ่ได้มาขายติ โอ้ ของแม่น้องเนยอันนั้นน่ะ
กองกับลูกกองใหญ่ๆก็ กองยาง
ขิวโอ้พี่น้อง เพิ่นมาเลาะซื้อยามมื้อแลงเนาะ
เบิ่งนะ เบิ่งนะ
จะมาแต่เงินปุ๊ คนหลาย
ตามนี่แหละ
กุ้งเด้อ กุ้งเผาเด้อ
โอ้ยว่าเพิ่นกินอะไรยังไง
เอายังเนาะ มามา
<laughs>
โอ้ยใส่ส่งคอยขึ้นไม่แต่ข้าวเขาจะเอง
ให้ส่งไม่แต่ดี เฮ้ยผักดังคมได้
ดัง
ผักดังคมนะคะแห่งมาก ผักดังคม
กับจำปา
มันคือมีแต่กิน
มันเปรี้ยวแต่กามาเลย
แต่ว่าของมันละ
จะจำปาคมคม
ลวกกินกับแซ่บนะ
สนีงูงูงูอยู่พี่น้อง
ที่หนาว
สบายดีพี่น้องตอนนี้มาขายของอีกแล้วพี่น้อง มาขายของมาขายผักอีสุกดังโคมพร้อมพี่น้อง
ไฟสมดังคมก็มาขายพี่น้อง สมดังคมแล้วก็มีเท่ามีกุ้งพี่น้องเอ้ย
ใหญ่จะเสียบ่ผักดังโคม
อันนี้เป็นตลาดบันดงเนาะ บันดงดอกไม้ เมืองไซภูทองแขวงสะหวันนะเขตจ้า ตลาดยามแลงเด้อพี่น้อง พี่น้องไปเบิ่งไปส้มนำกันเนาะตอนนี้กำลังย่างเข้าตลาดพี่น้อง ว่ามีหยังของขายเนาะ มีทั้งเขียดน้อยเขียดกระคำ มีทุกอย่างพี่น้องเลย อันนี้เป็นตลาดนัด มากับมาพ่อหมู่เก่า <laughs> หมู่แต่เขาเฮียนนำกัน ยังเจอกันในเซยเลย <laughs> แต่เก่านะโตบ่ได้มาแถวนี้บ่
เรามาขายตลอดปีนี้ครับบ่ได้ไปขายนำเรา
ลองดูพี่น้อง มีทั้งกล้วยทั้งหยังมีทุกอย่าง
อันได้ผู้เฮ็ดเราอยู่ผู้
รีวิวให้พี่น้องเบิ่งตลาดนัดยามมื้อแลงเนาะ
เมื่อวานนะครับไปรีวิวตลาดอันไปรีวิวบันโพนเขาเจ้าเปิดผ่อนเปิดงานค่ะเนี่ย
เออ ซ่องของโตยัง
บ่าวแพทย์สดชื่น
พอค้าขายเห็ด
เพิ่นตั้งใหม่แป๊บเดียวนึงบ่ฮอดทันแล้วติคือว่าเฮา เบิ่งมื้อนั้น
ฮอดแล้ว
ฮอดแล้วเนาะยังสองคนนึงเฮาค่ะไปเบิ่งมื้อนั้นนะคะ
เออ บ่โตคือหูว่าเออโตคือว่าโตได้เฟซเต็งเนาะ พี่น้อง อันนี้เป็นสนีป่าพี่น้อง
เฮาไปกดติด ชีวิตเฮาค่ะไปกดติดตามให้เพิ่นอะไรก็บ่ได้อะไรก็บ่ได้เฮ็ดไปเฮ็ดมาบ่ได้
ขายเอาเบิดน่ะแล้ว รีวิวให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะ มีทุกอย่างเลยพี่น้อง มีทุกอย่าง อาหารบ้านนอกบ้านนาเนาะ อันนี้มีแต่ตลาดบ้านอันนี้มีแต่ยำ มีแต่วันคานเนาะ พี่น้องป้าผักพี่น้อง ผักหญ้าสดๆพี่น้องเอ้ย มันก็บ่ได้หลายปานใดเนาะตลาด
บ่ได้ไปลงเลยบ่หมักไหม้เพิ่นนะ
อ๋อหมากไม้นะ
มาสาวไป
หยุดไว้ก่อนบ่มีเวลา
มาไลฟ์สดทางนี้ก็ได้ค่ะไม่เป็นไร
<laughs>
มาไลฟ์เลยค่ะ ไลฟ์สดเลยนะคะ
โอ้ยเบิ่งดูตุ่มหูก็มีแต่งามๆเลยพี่น้อง
เออเอโรเลยค่ะ
มาแต่บ้านได้เนาะ
ละหาน่านจ้า
โอ้มาไกลอะลี
เมืองสองคอนแขวงชนเขตค่ะ
มาไกลเนาะ
จ้า
มาผู้เดียวนี่บ่
มาคนเดียวค่ะ
<laughs>
มาหาผัวทางไซภูทองค่ะ ที่นี่เฮือนหินดงดอกไม้นะคะมานะคะตลาดนัดค่ะอุดหนุนด้วยนะคะ
ตลาดนัด <laughs> มาอุดหนุนเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ
จ้า
ผู้ใดมาอยู่แถวนี้ก็ได้
นี่มาถ่ายขนมของยายใกล้ๆนี่
<laughs> ขนมก็ไปตาแซ่บไปตาแซ่บเนาะ <laughs> กินขนมบ่เก่ง มีทุกอย่างเลยพี่น้อง
ทำไมเศรษฐกิจช่วงนี้มันแย่จังเลยวะ
ให้พี่น้องเบิ่งทุกอย่าง
ขายตัวยังขายบอกป้าเฮานะ
<laughs> ขายตัวยังขายบ่ออกว่าไป เอามาขายของมาโฆษณาขายตัวนะหมดเดี๋ยวนี้ <laughs> อาหารวันนอกวันนาฮะพี่น้อง มีทุกอย่างเลย อุ้ย เสื้อผ้าเด็กน้อยเนาะ มีแต่ตัวงามๆเนาะ ได้แต่สะออนพี่น้องเอ้ยบ่มีเงินซื้อ
บ่มีลูกสื่อไปให้ผู้ใดหนุ่ม
<laughs> ตอนนี้ก็ยังแดดๆอยู่พี่น้อง แต่เวลานะค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็สีขาว5 โมงแล้วนะเฮ้ย ค่ำแล้ว แต่ยังแดดใจแดดเจ๋งพี่น้อง พอกลางคืนพอลมหนาว มื้อ
โอ้ยจะไปไก่หมูแล้วนะ
บ้านนอกเข้ากับแบบนี้นะพี่น้องตลาดบ้านนอกมีแต่ของขาย ของสดๆเลยได้พี่น้อง มีแต่ของขายคนหล่อกับบ่หลายคนซื้อกับบ่มี สนีป่าก็มาขายเท่าจะสิได้ขายหรือบ่ มาขายพอได้ซื้อบัตรเติมเงินเฮ้ยพอได้ซื้อบัตรเติมเงิน พูนไปเอาอยู่บ้านนั้นน้องกรุงพอบ้านนั้นบ้านเอื้อย ไปแล้วก็มาเลยนี่ แต่ว่าหัวกระเจิดกระเจิง
เอาไปเห็นสีผมมา
งามเลย
มันเป็นทองผลเราไปซื้อสีมาหยอม
งามเลยสีแบบพอดี
บ่มาก ไปซื้อสี
แม่น้องเนยได้ขายอยู่บ่
กวาดมาเอาถึง
โอ้ยหาก็ได้เงิน20 บาทพี่น้อง ขายยังแน่
เขียดแห้งพริกแล้วก็เขียดน้อยเขียดยังมีกบอะเนาะ
พริก มีกบมีเขียด
ก็อีสมน้ำคมกัน ต้อง5 บาทหนึ่งดอกบัวลายบ่แพงดอก5 บาทยังมีผู้ซื้อ
แกงใส่เขียดน้อยเนาะกับขากปลาโทและเค็มอำลำ โอ้
เต้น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 ออกมา
<laughs> กุ้งเต้น
เออมันแบบ มี20 บาทเนาะ
โอ้ยยายนี่กินซุปได้เบิด
ขอบใจเด้อมึงอย่ามันอันนี้มันเปื้อนลูก
หากระได้เงิน20 บาทพี่น้อง
หวานไดมอนด์เอาอันนี้ได้อยู่
<laughs>
ครั้งแรก กุ้งเด้อสาว
มื้อนี้เราก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องนัดเด้อพี่น้องเด้อไปเลยพี่น้องสบายดี